หรือเปล่าวะ
ใช่
มาแล้วครับ จังหวะนี้อุ้ย
เปลี่ยนเปลี่ยน
เออแคนเปลี่ยน
อัดแล้วมึง
เป็นรูปดาวกับรูปอีเกิ้ง
เออ อีเกิ้ง
เออ
ลูกอีกเครื่อง
ดาวกับอีเกิง
<laughs>
รูปอีเกิง
โหด
นี่เดี๋ยว
อีเกิ้ง
เฮ้ยพี่บอลบอกว่าให้เปลี่ยนชื่อเป็นแคนสายเหลืองว่ะ
สายเหลืองกับสลาย สายเหลืองจริงจี
ไป เฮ้ยหลุดแหลกว่ะแหลกว่ะแหลกว่ะเออ
โอ้ โอ้เน็ตเต็มหมดเลยวะ
พี่เกบอกให้เปลี่ยน
คือ
แหลกแหลกกูแหลก
เฮ้ยทำไมกูไม่เห็นเพื่อน เจ็ด
มันทิ้งพกไม่ได้วะ พวกมึงทิ้งได้ไหมพกอ่ะ
เอ้ย ต้องเปิดแล้วล่ะแนวนี้ มันไม่เห็นชื่อเพื่อนเลยไหม
กูก็บอกว่าเปิดให้เห็นชื่อเพื่อน
ยังไงวะ
แต่ว่าปิดอันที่สองจะเปิด
โอ้ยสัตว์ เฮ้ยก๊อฟเฮ้ย กูทำได้แล้ว นี่แหละความสำเร็จของกู ลื่นว่ะ
สวย
ว้าย
<laughs> ขนาดเขาอยู่ยังวางครับจังหวะนี้
อ๋อกูเห็นแต่อันที่เขียวบนหัวมะ
เออไม่มึงก็ปิดอันสีเขียวแหม
ก็ใช่ไง
เออกูจะปิดอันสีเขียวอะไรเยอะนี่
เฮ้ย ทิ้งพกไม่ได้วะ เฮ้ยมาแล้วเว้ย
โอ้ยแม่นว่ะ
แหมมาเห็นซึมเลย
โอ้เรียบร้อย
บายบายบาย
ไม่ให้
สุดยอด
บอย
ค่าหรอก
สุดยอด
นี่
<laughs>
เออทิ้งได้แล้ว
อ๋ออ๋อ
โอ้วันนี้มันว่ะเป็นลื่นๆว่ะ
เออลื่นลื่นเออ
ใช่ไหม
ใช่ ของกูแม่งโคตรลื่นเลย
มันว่ะวัน
ลื่น80แล้วก็มันขึ้น80อ่ะ มึงคิดดูมันขึ้น80
ห้องกลางว่าง
มันเป็นลื่นๆว่ะ
ใช่ใช่ไม่ใช่
กูเหยียบสบู่อะ
มันอยู่นี่หมดเลย
มันก็ลื่น
อยู่นี่หมดเลย
อ้าวติด ติดว่า ไปเด้อสายยาระเบิดกูมาเด้อ แม็กไปเลยคุ้มกันให้
ไอสัตว์ใครวางไหนวะ วางไม่บอกเพื่อนเลยนะมึงเล่น
เฮ้ยอะโหด
เล่นมึงวางไม่บอกเพื่อนเลยนะ
แคนไก่เนาะแคนไก่เนาะก็จะโหดตัว
แกนทศกัณฐ์ได้เด้อมึงแกนทศกัณฐ์ได้
น้องทศกัณฐ์ไอ้สัตว์แคนน้องทศกัณฐ์
เฮ้ยกูลื่น
เลิกนะ
แม่งไปทางนั้นแหละลอยหัวดีดี
มากเลย ผมลื่นมากครับจังหวะนี้
เฮ้ยเฮ้ย ก๊อปก๊อปเออนั่นแหละก๊อปก๊อป
มี ทำได้แค่นี้เองเหรอครับ โอ้ยเดี๋ยวให้กูวางก่อนอย่าเพิ่งฆ่า
เอเว้ย ขอมั่งดีเฮ้ย
เฮ้ยแม่งกู
ใช่
โหดมากครับ
โอ้ตายเลยไอ้สัตว์
อยู่ไหนอ๋อนี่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 อยู่นี่
อยู่ในโจ
อยู่
ขอ
เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นไง
<laughs>
เลื่อนเหลือนิดเดียวโอเค
เอาไปเอาไปให้ให้
กูไม่ได้เลยตอนนี้พวกมึงเก่งหมดเลย
ขอตัวเดียวพอ
ไอ้ทำไมเราตายวะ
โอ้ฝั่งเราตายหนึ่ง
เอาทำไมมันตายวะ
เฮ้ย ลื่นว่ะ <coughs> ลื่นลื่นลื่นใช้ได้ใช้ได้ก๊อปไปเลยไม่ต้องกลัว
ตกใจตกใจ
มีกูทั้งคน มึงไม่ดูหลังเลยนะไอสัตว์
ตายแล้วหนึ่ง
แม็กเลือดกู
ระเบิดไปสาม
ไปหามึงแล้วตัวหนึ่งอ่ะ อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งฆ่าอย่าเพิ่งฆ่าอย่าเพิ่งฆ่า
อ้าวกูยังไม่ฆ่าเลยระเบิดมึง
เฮ้ยกูขอโทษกูเก็บสี่เลยว่ะ เฮ้ยกูว่าจะวางเอา
แม่ง
กูฆ่ากันนั่ง
EXP
ตัวกูฟู
ได้
กูอยากเพชรเร็วๆว่าจะเอา EP
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
แหลกเว้ย
กูก็จะเพชรสองสามเพชรสองสี่แล้ว
ถ่ายรูปไป
กูหลุดว่ะ กูหลุดว่ะ
ได้ได้
ถ่ายรูปลงเฟซหน่อย
ได้ได้เราถ่ายให้
ระเบิดกูไปกินซึม
ทำไมเน็ตเป็นอย่างนี
ก๊อปค้างใช่ไหมก๊อปค้างใช่ไหม
้ กูค้าง
หลุดด้วย
เออ
ปัญญาอ่อน
หัวแตก
ใช้เน็ตรัฐบาล
อยู่ลุมอยู่ลุมอยู่ลุม ลุมหนึ่งลุมหนึ่ง
กู หลบนี้ดูกาจะเป็น
เปิดตาย บึ้ม
โอ้กูตายแล้ว
50,000 แล้วมั้งเนี่ย
ลุมหนึ่งลุมหนึ่ง้
เฮ ย
โดดเลยโดดเลยเว้น ไปเลยไปเลยไปเลยมันอยู่มันหลบมันหลบ
เอายิงเลยครับยิงเลย
ไดหน้าวะขึ้นไดหน้าวะ
เย
เออ่ กูกัดบัก
โอ้โห 2,600
เออ
ไอ้